ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม มีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง ดังนี้ คอปเตอร์ วงศิลป์
วอนแฟนอย่าสั่งอย่าโกรธให้ผมคอปเตอร์ แนวเด็กปะนอกหลายสิ่งหลายอันบอกเคยพบเจอ
นุกธนดล
รักกันอีหลีเป็นตาหาไปเป็นตาแพงมีแฟนแล้วบ่แก้มแดงไอ้มักเจ้าแฮงฮู้บ่
ยูริโตเกียวมิวสิก
เลิกกันยังบอกกล้าเปิดโต ขอถามในฐานะผัว
ไรอัล กาจบัณฑิต
มองดวงจันทร์ฉันเจอฉันเธอเรื่องกันฉันกลัวจะจากกันใจต้องกลายเป็นคนทุกที
อ๊ะอาย สกุณาพร
เอิ้นเอามันมาสู่พี่ของอาย อยู่ดินแดนดาวแดนดอนทางใดให้มาไวๆสู่ใจเจ้าเด้อ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
I love you ไผบูมันสิเว้าใส่ถ้าเด้ออายแม่นผู้ใดละผู้ครอง
ต้องขอเรียนเชิญครับคุณอ๋อสุรพลครับได้ให้เกียรติประกาศรางวัลครับ
สวัสดีครับ สำหรับรางวัลลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมได้แก่ ไรอัล กาจบัณฑิตครับ ยินดีด้วยนะครับ
นักร้องหนุ่มเสียงหวาน รุ่นใหม่ครับที่ถ่ายทอดบทเพลงลูกทุ่งได้อย่างไพเราะ และเข้าถึงใจ ไรอัล กาจบัณฑิตครับ เชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยกับรางวัลนี้ฮะ
ครับผม กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมไรอัล กาจบัณฑิตครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติก็ดีใจมากเลยครับ กับรางวัลลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนะครับ ที่แฟนๆได้ร่วมกันโหวตให้ในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ เอ่อแฟนๆทุกคนเลยนะครับ ที่อดหลับอดนอนนะครับ ร่วมโหวตกันนะฮะ ก็ขอบตาก็ค่อนข้างคล้ำกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางไม่หมดหนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีในวันนี้ก็ไม่มีอันในวันนี้นะครับ แล้วก็ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ขอบคุณทางค่ายที่ไม่ว่าทำอะไรก็ขัดขวางหมดเลยนะครับ ไม่ค่อยได้สนับสนุนอะไรมากเท่าไหร่ เราเล่นครับ เราเล่นครับ อันเรื่องจริงคือสนับสนุนเต็มที่เลยครับ เต็มที่มากๆเลยครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นและก็เป็นเกียรติมากครับ ยังไงก็ฝากชื่อและอันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับและยินดีด้วย เรียนเชิญอยู่ต่อเลยนะครับและขอเชิญคุณพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ครับผู้บริหารบริษัทลอต